สวัสดีจ้า สวัสดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็วีพักร้อนอยู่เด้อจ้ะเด้อ คือบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็สวัสดีสุผู้สุคนจ้ะ ก็บ่โดนดอกประมาณสองอาทิตย์จะพักร้อน คือสิพักร้อนอีกทีก็เดือน เดือน เดือนพฤศจิกาวีสิกลับเมืองไทยเนาะ อืม ก็ฝากความคิดฮอดเป็นห่วง ถึงซุคนที่อยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ วีก็ยังเว้าคำเก่าเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเดือดร้อนที่บ่มีเงินไปหาหมอหรือว่าเป็นไข้เป็นไอเป็นหยังบ่มีตังก็บอกวีได้เด้อจ้ะเด้อ วียินดีที่จะซอย ซอย ซอยจากนี่แหละ บ่ได้ซอยจากเงินถุงเงินถังดอก เพราะว่าวีบ่ได้เป็นเศรษฐีอิหยังมาแต่ไสจ้ะ วีก็แค่โซเฟอร์ขับรถบัสคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม แต่อยากซอยจากใจอีหลี เมื่อวานนี้วีก็ไปหา เมื่อก่อนบ่แม่นเมื่อวานวีก็ไปหาเก็บหอยไปเล่นเพลินๆนะหอย หอยแมงภู่หอยจูบบ้านเฮาแหละจ้ะ หลายคักจ้ะ แต่ แต่ก็เก็บมาขายคือเพิ่นบ่ได้ดอก วี วีลงน้ำบ่ได้วีเป็นตะคริวนะ ตะคริวมันกินขามันเย็น น้ำมันเย็นจ้ะ อืม มื้อนี้ก็อยากฝากแต่ความเป็นห่วง ฝากความรักไปถึงเมืองไทยบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คิดฮอด คิดฮอดอีหลีบ้านเฮาในเมืองไทยนี่อยู่ อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ก็บ่ได้ว่ามีความสุขจนลืมบ้านลืมเมืองบ่เคยจ้ะ บ่ได้ บ่มีมื้อใดที่วีสิบ่คิดฮอดบ้านเลยจ้ะ อืม ลูกหลานวีก็โทรหาซุมื้อเนาะค่ะเนาะ อืม โทรว่าเพิ่นเขากินข้าวกับหยังแหน่อิหยังจั่งซี้ ก็คือมีความคิดอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อห่าหน้านี่สิไปส่องส่องเบิ่งศูนย์เด็กเล็กอยู่บ้านอยู่ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วก็ตั้งใจว่าอยาก อยากบูรณะศูนย์เด็กน้อยบ้านนาจารใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันร้างร้างมันเก่าเก่าอิหยัง แต่ แต่ แต่วีก็บ่เห็นแต่โดนแล้วเดะ วีก็บ่ได้เบิ่งแต่ แต่โดนแล้ว ก็บ่ได้นั่น คือลูกสาวทำงานอยู่หั้นน่ะจ้ะ ศูนย์ ศูนย์เด็กน้อยบ้านนาจาร แต่หลายปีก่อนก็เคย อ่า บริจาคเงินจากเพื่อนฝูงทางนอร์เวย์แหละไป ไปทำห้องน้ำให้เนาะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นใช้บ่ ก็อันนี้วีก็พอบริจาคไปแล้ววีก็บ่ได้ถามข่าวอีกเลยจ้ะ แต่ แต่กลับ กลับไปงวดนี้ว่าสิไปส่องเบิ่งอยู่จ้ะ ก็จั่งใดก็ฝากความคิดฮอดความเป็นห่วงถึงพี่น้องอยู่เมืองไทยชาวสกลนครของเราเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะคนไทบ้านบ้านนาจารของวีล่ะจ้ะ พี่น้องที่เกิดที่เห็นกันอยู่